สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องคุณลักษ์พักผ่อนนะคะ วันนี้คุณลักษ์พาเข้าครัวค่ะ วันนี้เราจะทำ น้ำยาขนมจีนนะคะ น้ำยาปลากระป๋องค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีปลากระป๋องค่ะ กะทิกล่องหรือกะทิขวด พริกแกง ซื้อจากตลาด แม่ครัวสมัยใหม่สำเร็จรูปทุกอย่างค่ะ แล้วก็จะมี หอมแดงนะคะ เราจะตำใส่พริกแกง แล้วก็กระชายส่วนหนึ่งเราก็จะตำใส่พริกแกง ส่วนที่เราหั่นฝอยๆอย่างนี้เราจะเอาใช้ลงในน้ำยานะคะ นางเอกของเราก็คือ ขนมจีน1เข่งค่ะ แล้วก็จะมี ผักอันนี้เราซอยหั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลวก แล้วก็ผักกันจอง แล้วก็ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวค่ะ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาว ยาวจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ ยาวมากค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำช่วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไปกินขนมจีนกันค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะลวกผักก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือค่ะ เกลือ จะตำหอมแดงก่อนนะคะ หอมแดงกับกระชายเราใส่ลงไปเลย เราตำหยาบๆนะคะ เราไม่ต้องตำละเอียด เพราะว่าเราจะได้เคี้ยวเนื้อหอมแดงเนื้อกระชายด้วยค่ะ แล้วเราก็เอา เนื้อปลากระป๋องเอาแต่ตัวมันนะคะ น้ำอย่าเพิ่งใส่ เอาแต่ตัวลงไป แล้วเราก็ตำค่ะ ตำให้เข้ากัน แล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไป นี่ค่ะ พอเราตำให้มันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วมันจะเป็นสีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงหม้อเลยค่ะ พริกแกงลงไปก่อนค่ะ น้ำล้างครก พอเริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำปลากระป๋องลงไปค่ะ คน เราจะปรุงรสตอนนี้เลยนะคะ เราจะใส่ ขนอก้อน ใส่กระชาย ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ใส่เกลือ ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ เติมน้ำลงไปค่ะ น้ำเราใส่ในขวดกะทินะคะ มันจะได้เป็นเหมือนหางกะทิอะค่ะ นะคะ สีสัน น่ากินแล้วค่ะ หอมทะลุจอ เราไปเจอลูกชิ้นปลาในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราเอาใส่ลูกชิ้นปลาไปด้วย อยู่ในช่องฟิตหลายวันละ นี่ค่ะ เป็นไงคะ เดี๋ยวรอให้เดือดก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ นี่นะคะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ อันนี้ใช้ได้แล้วนะคะ รสชาติก็โอเคละ เดี๋ยวเราไปจัดจานก่อนนะคะ ปิดไฟก่อนเลย
Oh, it's been so long. Why you keeping me waiting? All I want.
เสร็จแล้วนะคะ น้ำยาขนมจีนของเรานะคะ นี่นะคะ สวยงามสีสวยอร่อยด้วย อันนี้ผัก ไข่เป็ดต้มขนมจีน เดี๋ยววันนี้จะขอตัวไปกินขนมจีนก่อนนะคะ วันนี้ไม่กินโชว์ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขนมจีน1เข่ง